จงฟังให้ดี หากคุณบังเอิญไปเยือนรัสเซีย มีสถานที่แห่งหนึ่งที่คุณต้องหลีกเลี่ยง ราวกับว่ามันเป็นประตูนรก ทะเลสาบคาราชัย ทะเลสาบที่สวยงาม ซ่อนเร้นอยู่ในเทือกเขาอูราลตอนใต้ แต่ความงามนั้นกลับปกคลุมด้วยความตาย หากคุณยืนอยู่ริมฝั่งของมันเพียงหนึ่งชั่วโมง ร่างกายของคุณจะได้รับรังสีถึง หกร้อย เรนเกน ซึ่งเพียงพอที่จะฆ่าชีวิตคุณได้ทันที คุณอาจสงสัยว่าทำไม ย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็น รัฐบาลโซเวียตได้สร้างโรงงานนิวเคลียร์ลับแห่งหนึ่ง ชื่อมายักใกล้กับทะเลสาบแห่งนี้ และตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด พวกเขาตัดสินใจใช้คาราชัยเป็นที่ทิ้งกากกัมมันตรังสีโดยตรง สารพิษเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของทะเลสาบ แปลสภาพผืนน้ำให้กลายเป็นบ่อพิษมหันต์ คุณคิดว่าใครจะกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใคร พื้นที่ทั้งหมดถูกล้อมรั้วแน่นหนา ถูกประกาศเป็นเขตห้ามเข้าเด็ดขาด มีป้ายเตือนเป็นภาษาที่เข้าใจยาก แต่สาระสำคัญคือ อันตรายถึงชีวิต และห้ามเข้าใกล้เกินร้อยเมตร คุณจะไม่มีวันได้เห็นมันด้วยตาตัวเอง เว้นแต่คุณจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กล้าตาย หรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกส่งเข้าไปปฏิบัติภารกิจพิเศษ เคยมีคนกระซิบถามกันว่า มันจะปลอดภัยเมื่อไหร่ คำตอบคือ ไม่มีทาง นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับกล่าวว่า มันคือระเบิดเวลาที่ถูกแช่อยู่ในน้ำ และมันยังคงอยู่ที่นั่น รอคอย บางที โลกเราอาจมีสถานที่ที่สวยงาม แต่เต็มไปด้วยความลับดำมืด ที่เราควรปล่อยให้มันหลับไหลอยู่ตรงนั้น หรือว่าความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์จะไม่มีวันสิ้นสุด